ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามโค้งสุดท้ายกับปู่ สามแปด นะครับเนาะ ครับเลขลูกสาวปู่กับสีมาแล้ว ครับเนาะว้าย เราไปเบิ่งน้ำกันครับ เอฟ ซี
ติดศูนย์ติดเก้าบ่มี
เอาเลข
ครับการนมัสการครับปู่
เลขครบบน
เออเจริญพร
มามาตัวไหนปูจักเปอร์เซ็นต์ก่อน เลขมาครบบน นี่ปู ตัวใดเนี่ย
กับพร้อมเจ็ดสี่ที่เจ็ดตัวนักมัน
เลข
เออ
มีคู่เดียวนี่ได้คู่เดียวเน้นๆเลย
นี่คู่เดียวนี่ปู่
บ่ได้คู่เดียวแน่ๆเนี่ย
เออ
มามาจักเปอร์เซ็นต์นี่ปู
ล้านเปอร์เซ็นต์
บู๊ยล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
แต่ว่าเบิ่งได้ปู่ศูนย์ เอฟ ซี คอมเมนต์มา
โน
อันเลขมาครบบนปู่สามแปด เอฟ ซี อยากเห็น
เอาครับปู
โอ้หลายตัวหลายตัวยังอยากได้อยู่
เอาปากกามาให้
โอ้ยดีเด้อขอบคุณ
อย่างละสามดำ
นะ หลายตัวก็อยากได้เถอะ
ครับผมว่า เอฟ ซี เพิ่นอยากได้
เพิ่
โอ
สามตั้
นอยากได้
ยเจ็ดตัวเนาะมาครบบนเนี่ยสาม
วเนาะ
มาครบบน
ตัว ไม่มีศูนย์ไม่มีห้าไม่มีเก้า
อ่า
ใครชื่อเสียเงิน
เออ
เสียเงินกินเด้อจะบอกให้
เอาเปิดพิบบ่แน่นว่าปู่
บ่มีศูนย์บ่มีเก้าเนี่ย
บ่ บ่มีเก้าบ่มีห้า
ว้า ไม่มีเก้าไม่มีห้าไม่มีอหย่างอีกปูตัวหนึ่ง
นี่ปู่
นั่น นี่เห็นบ่หันถึงจุนหา
ครับผม เอา เอฟ ซี ครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อ
ผู้ให้
ครับ
สี่เจ็ด คือศูนย์ห้าเลยนะสี่เจ็ด เน้นตัวเดียวไว้คู่เดียวเท่านั้น
ม้วนให้สี่เจ็ดนะปู
อืม
เท่านั้นเลยกลับพร้อมที่
เดี๋ยวปู่เดี๋ยวเดี๋ยวปู่
ตัวนี้ตัวนี้มันตัวนี้มันมีนะ ตัว
ครับ
ตัวนี้มันไม่เจ็ดสี่ตัวมันถือ ห้าก้อนถือศูนย์ห้าอยู่นี่ละ
โอ้มีหลายสูตรบ่ปู่
ถือศูนย์ เอามันหลายสูตรดิ
ครับ
ถือศูนย์ห้า
อืม
นี่เด้ นี่เบิ้งไว้ฟอนด้วยนี่
อืม
นี่นี่มันนี่เจ็ดสี่นี่คู่เดียวเน้นๆตัวนี้
เออ
นี่ให้กลับตัวนี้แหละนี่ กลับตัวนี้ตัวนั้นมันเป็นที่เจ็ด
งวดงวดคนที่ผ่านมานี่บ่ปู่
เออนี่เด้
ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่บ่
เออนี่แหละนี่นี่นี่
อันนี้เลขเลขมาครบบนหรือครบล่างเนี่ยปู
หกบน
เลขมาครบบน
นี่เด้ถือเบิ้งหันนี่ศูนย์ห้านี่เด้
เออ
บ้านนี้ก็นี่เด้เจ็ดสี่นี่
อ๋อ
คู่นี้มันเป็นตัวมันถึงดูดู ครบหลังมันเป็นเป็นที่เจ็ดเด้
ครับผม
บอกให้เด้อ เป็นที่เจ็ดมีสองคู่เท่านี้บน กับความรอด คือมันเขาอันที่เจ็ดนี่หลายแห้งกว่ามู
ครับ
สี่เจ็ด
เอาเป็นโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ
โอ้ยสุดท้ายซื้อรถหาเอารถ
โอ
อืม้
ซื้อแล้วก๋วยเตี๋ยวสั่งก๋วยเตี๋ยวกินทารับตังค์มาบอกปู
แน่นอน จัง เออเท่านั้นเดี๋ยว
ปาด
นี่เบิ่งยังนี่ตัวนี้ก็มา มาสี่ ตัวนี้ก็สี่
ครับผม
นั่นแหละ นี่บน มันมาเข้าสี่หลายแห่ง เข้าสี่หลายแห่งเด้อนี่
โอ้เขาซี เลขมันชนกันสี่ติปู
นั่นแหละส่วนสี่เด้อ ผู้ใดรับผู้นั้นบ่ถือเลข
บ่
<laughs> มันออกสี่เจ็ดเจ็ดสี่ นี่เบิ่งแม่งเพิ่นสี่
อืม
นี่ห้าเห็นบ่นี่
อืม
มาหนึ่งตัวสี่หาบ่มีนี่บ่เอา สี่
ครับ
ครับผม
ตัวเดียวนี่ก็สี่
โอ้
นู่นนี่
ถ้าผู้ใดซื้อบ่ติดสี่นี่คิดว่าเลขดับก็ยามเนาะปู
อืมมันเลยเห็นไหมยังไปตามได้ ว่าถือเลข <laughs> ผู้ให้สี่เจ็ด ตัวนักมันกลับเอาที่เจ็ดสี่
ใช้สูตรบ่หันปูสูตรมาครบบน
นี่มันยังนี่ละนี่นี่ตัวเดียวกับเจ็ดนี่ก็สี่นี่สองตัวพุ่นตัวนี้
ครับผม โอ
ครับ
มัน้มาถือที่เจ็ดเจ็ดที่ไปใช้นี่ที่นี่ก็มีอีกแหละนี่
ครับผม
นี่สี่เจ็ดนั่นเต็มเต็มเลย
โอ้อยู่นี่ก็สี่เจ็ดมีอีกบ่ปู
เดี๋ยวก่อนปู
ครบคน
อันนี้มาครบบนแม่นบ่ครับ
นั่นแล้วนี่แหละ
บ่ให้มันสามหกเก้าห้าศูนย์สี่
แปดเห็นบ่แปด
แปดเอ่อมา
ศูนย์ห้ากูเอาหกศูนย์ห้ามาหัน
อืม งวดนี้มีหนึ่งมีสี่มีเจ็ด
นั่นแหละ
มีแปดมีสาม
มีสอง
มีสองมีหก
นั่นแหละมาสามตัว
ปูเลยว่าสี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่เห็นบ่
นั่นเลย
มาสามตัวบ่ปู
มาสามตัวอยู่นี่
เออ มาสามตัว
ใครมักใครมักสองถือก็ได้เด้อ
อืม
มักแปดก็ได้ปูมักแปดสองสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดก็ได้
ครับผม
ใครมากกว่าปูถือเอาตัวเก่าแปด สี่เจ็ด
อืม
เอาวิ่งวิ่งบนลูกปูวิ่งบนตัวใด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวปูเดี๋ยวปูให้ เอฟ ซี ผมคอมเมนต์อัน
วิ่งบนก็บ่ก็เอาเอาเจ็ดนี่แหละเนาะ
แคปหน้าจอไว้ครับเอฟซี
มันเด่นกว่ามูเนาะ
วิ่ง
มีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดมีแปดมีสามมีสองมีหก
วิ่งบนเจ็ด จับคู่เดี๋ยวปูวะนี่
จับคู่กับสี่เจ็ดตัวแล้วกัน
นะครับเด้อมาครบบน
ตัวเดียวเนี่ย
ว่าตัวเดียวนั่นเนี่ยปูบ่ได้เป่าหลายตัวเท่เลย
ครับ อ่า อืม
สี่เจ็ดเนาะปูเนาะ
ง่ายถือคือถือรถ
อืม
ครับผม
เย็นบอกศูนย์ห้าหันชุดไทย
ครับ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์เท่านั้น อันนี้คือสี่เจ็ดเจ็ดสี่เท่านั้นไปซื้อก็ซื้อ
ครับผมโบ
ให้ซื้อก็ซื้อที่
นั่นแหละปูบอกคักแล้ว
เออ
ว่ามันคักล้านเปอร์เซ็นต์
โอ
ครับผม
้
ฝันดีอีกทำ
โอ
โอ้ปูฝันดีพร้อม
้ฟันดี
นั่นแหละ
ครับเอฟซี
ฝันมากไหนปู
บอกบอกเขาก็ฝัน
ว่า
บ่ถือเลข
มันจะมาถือเนาะปูเนาะ
ก็ฝันเออ
ฮุบ
เออ
มันบ่ถือ
ไปก่อนเนาะปูเนาะ
แต่ว่าออกมาปูถือรถ
โอ
อืม้ มานี่เรียกล่างนี่ปูบัด
มันนี่ล่างนี่ปู
ล่างก็
วิ่งตัวใดปู
ห่วยเอาหกแล้วหกศูนย์หกหนึ่งหกสองอยู่นี่หกสามอยู่
โอ
หกก็นี่แหละหกเนี่ยปูบอก
้
หกศูนย์หกหนึ่งเนาะปูนะ
อืม
นั่นแหละมีเท่านั้น
หกสาม
และหกสาม
นั่นละเท่านั้นเอาฮอดนี่ก็พอแล้ว
ครับ
ปูมักแห้งตัวใดปูเลขหก
ฮะ โอ้มักหก หกศูนย์มักหกศูนย์หกสามนี่แหละ
หกศูนย์
หกศูนย์กับหกสามเนาะปูเนาะ
ก็หกหนึ่งสามตัวเนี่ยมักสามคู่นี่แหละ
เอาสามคู่โดด
เออสามคู่
เออสามคู่นี่แหละไป
เนาะปูเนาะ
อืม
หกศูนย์หก หนึ่งหกสามท่านพ่อแล้ว
ครับ กลับบ่ปู
บ่บ่ต้องกลับเด้อ
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ
โอ้ตรงๆเลยบ่ปู
เรียกกูบ่ต้องกลับเป็นตรงๆเลยเด้อ
ปา
ว่างมัน
ดเอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ว่างว่าง
ให้
ผู้มั่นใจที่สุด
อืม
เอาโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยโค้งสุดท้ายแล้วเนาะปูเนาะ
สุดท้ายแล้วบ่ บ่ได้ตัวใหม่อีกแล้วเด้อมีเท่านี้แล้ว
นะ นี่ตัวนี้แหละที่ปู
เออมีเท่านี้แล้วนี่
อืม
ใครอยากซื้อก็ซื้อกลับพร้อมได้สูตรหนึ่งมันมีเจ็ดที ตัวหนึ่งเพิ่นที่เจ็ดบัน
โอ้
หากวันมัน
อืม
มันศูนย์ห้าห้าศูนย์ตัวเดียวกันอยู่
อันอันนี้ครับพ่อปู่นี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่มันบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะกลับให้
บ่อยบ่อย เอออย่ากลับเอาก็เอากันนี่ที่เจ็ดเจ็ดที่เท่านั้น
กลับมาครับพร้อมแล้วเนาะ
อืมตัวนี้ไม่ตัวนึงเจ็ดที่ตัวนึงที่เจ็ดกันวะ
นะ
นี่ตัวนี้
เออบัดนี้เลขสามตัวได้ปู่ตัวได้ใส่
ผู้เก่าแปดคือเก่าเนี่ยแปดสี่เจ็ด
แปดสี่เจ็ด
เลขสามตัวเนาะปูเนาะ
เออ
นะ
เอาเส้นจะมุมกว้างๆมัน
ให้ซื้อเลขติดศูนย์ติดหาติดเก้าบ่ถือเลขเด้อบนเด้อ
ถ้าแปดก็
ผู้จะบอกให้
แปด สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
มันสามตัวมันบ่ผิดจักเที่ยแล้วอันเจ็ดตัวนี่
โอ
แปดเจ็ด้สี่น้ำ
ให้ซื้อติดศูนย์ติดหาติดเก้าบ่ถือเลขบน
นะครับผมเอา
อืม
ผู้จะบอกให้
แปดเจ็ดสี่
เออครบเลยบาดนี้
นี่ครับผม ครบเลยบานี้ เต็มสูตรอาญะได้พี่น้องพี่ครับผมกับปูสามแปดกันพี่น้องเอาบานี้แคปหน้าจอไว้
เออ เอาเลขนั้นลูกสาวเป็นไงปู่
บ่บ่ทันมาเด้อ
ลูกสาวกรุงเทพนะ
บ่ทันมา
บ่ทันมาบ่ปู
บ่บ่บ่
คือว่าสิมามื้อนี้
อืม
เอามื้อใดฉันวันที่สิบห้า
มื้อนี้เหรอปู
มื้อนี้แหล้ว
โอ้ยมื้อแลงพู
โอ้ยังมาแรงอีก
โอ้ยยามแลงพูนบ่ได้มาแต่เช้าปานนี้
อืม
บ่ได้มาแต่เช้าปานนี้
อันนี้ก็บ่ายโมงบ่ายสองแล้วดิปู
มื้ออื่นสิออก
ครับมื้ออื่นแล้ว
มื้อนี้แหล้ว
โอ้ยมื้อ มื้อมื้อแลงมา
ครับผม เอานี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
คันคันมามันโทรมาหารถ
ปูเน้นให้เราพี่น้อง วิ่งบนเจ็ดเม็ดเดียวแข็งๆพี่น้องที่ครับผม อ่ะก็มีสี่เจ็ดตัวเน้นปูมักที่สุดคือสี่เจ็ดรองมากก็คือเจ็ดสี่ตัวกลับ แยกสามตัวเอาแปดใส่เป็นหลักร้อยพี่น้องที่ครับผมแปดสี่เจ็ดแปดเจ็ดสี่กลับ อ่ะล่างบัดนี้วิ่งล่าง หกเม็ดเดียวคือกันพี่น้องที่ครับผมงวดนี้ปูเน้นให้โค้งสุดท้ายแล้ว
นี่เด้อนี่นี่สูตรสูตรผู้ถือศูนย์ห้าเหมือนเด้อ
ครับผม
ศูนย์ห้า อันนี้ก็เจ็ดสี่
อืม
แต่มึงปู่ เออ โอ้นี่ศูนย์ห้านี่
นี่นี่ก็ศูนย์หกมันออกศูนย์หกมันนี่
อืม
ศูนย์หก ถือตลอด
ครับผม
ถือตลอด
ถึกตลอดเนาะปูเนาะ
โอ้ยตลอด
งวดงวดนี้ก็ปูก็จะถืออีกเนาะปูเนาะ
โอ้ยถืออีกคือเก่า
ครับผม
เออ
ถืออีกคือเก่าเด้อ
ปู่นั่นเลขล่างนี่ปู่นี่หกศูนย์หกหนึ่งหกสามนี่
นั่นละผู้มักนี่แหละ
มักทั้งสามตัวได้บ่ปู่
มักสามตัวนี่แหละผู้ถือสามตัวนี่แหละ
ครับผม
อืมครับผม
อืม
เลขพี่ว่าเลขบนบ่มีศูนย์เด้อผู้จะบอกให้
บ่มีศูนย์
โอ้เลขบนบ่มีศูนย์
บ่มีศูนย์บ่มีห้าบ่มีเก้า
อืม
เลขล่างมามีศูนย์นำอยู่หกศูนย์นั่นน่ะตัวนึง
ครับผม
หกหนึ่งหกสามเท่านั้นพ่อ
อืม
แต่ว่าบนบ่มีแท้ๆ
ครับ
บ่มีแท้ๆเด้อ
เอาปู
ศูนย์ห้าเก้าไม่มีสักตัว
ศูนย์ห้าเก้า
เลขบน
สี่ตัวนี่
บ่บน
ไอ้สามตัวศูนย์ห้าเก้าเลขสามตัวเนาะ
สามตัว บ่มีบน
อ่าบ่มีบนเลยบ่ปูเอาปูปูคือมั่นใจหั่นบัดนี้จังได๋
บ่บ่ติดบน เอาบ่มั่นใจยังไงมันเจ็ดตัวมาสามตัวสามตัวมันบ่มี
ครับผมโอ
อืม
้
ทุกงวดเนาะ
ทุกงวด
<laughs> ครับผม
กูยังบ่เปลี่ยนทุกงวดเลย
ทุกงวดเด้อปูนบ่ทุกงวด
สามตัวบ่มีทุกงวดเลย
ครับผม
ครับ
อ่ะครับปูมั่นใจ เลขสามตัวไม่มาบนคือมีศูนย์มีห้ามีเก้า ไม่ติดบน ถ้าผู้ใดซื้อเสียตังค์ที่ซื้อเนาะปู
เออเสียซื่อๆ
ครับผม ถ้าติดล่างนี่ได้อยู่เนาะปูเนาะ
ที่หลังเอาเด้อเอาโลดให้ยินมักที่หลัง
ครับผม
ครับ
อ่ะ ฉะนั้น
เนาะ
ที่บนบ่ถือเลย
เราก็แคปหน้าจอไว้พี่น้อง นี่ครับผม ว่าสิมาติดตามเลขสาวปู ยังบ่มา
ว่าฉันมา
เอาของปูไปรถ
ไป
อืม
เอาของปูก็พอแล้วเขาคือเก่าแล้วหั่นน่ะ
เขาคือเก่าเนาะปูเนาะ เอาของปูไปกับกับ
เห็นว่าหันปูของปูศูนย์หามันมาหาของมันมันก็ติดศูนย์หาคือเก่าหั่น
ครับผม อืม เอาของปูไปกับพ่อเนาะซ้ำตัวเดียวกันเนาะปูเนาะ
มันคือเก่า พอแล้ว
แม่นโทรมากก็อยู่ตัวเก่าเลยบ่ปู
โอ้ตัวนี้ล่ะมาของปูนี่ล่ะ
ครับผม <laughs> เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
เอา
เอฟ ซี ครับผม อ่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ โชคดีกันวันพรุ่งนี้ครับผม
นี่คือดับนี่บ่พลาดก็เกิน ดับเก้างวดนี่บ่มี
เก้า
บน สี่ สี่กับเก้าล่างล่างสี่
เอาแคปหน้าจอเบิ่งนะครับเด้อเอฟ ซี นี่คือเลขปู่สามแปดเนาะครับเนาะ
นะ ล่างสี่
ล่างสี่
โค้งสุดท้ายนะครับ
ดับบ่มี
บน วิ่งเจ็ดตัวเดียว
บนนี่เก้า บนเก้า
สี่เจ็ดเจ็ดสี่แปดสี่เจ็ดแปดเจ็ดสี่ครับเอฟ
บนเก้าดับ ล่างดับสี่
ซี เลขสามตัว ล่างปูมั่นใจ วิ่งหกครับเนาะจับคู่มีหกศูนย์หกหนึ่งหกสามปูเพิ่นว่ามักซ้ำกันนะเลขสามตัวนี้ว่าท่าน บ่ต้องกลับปูว่าเลขล่าง นะครับเนาะเอาครับพิจารณาเบิ่งมักกะจัดขัดกะพานเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง แต่ว่าก็ขอให้
เที่ยว เที่ยวเด้อ
เอฟ ซี โชคมานโชคดีเด้อครับเด้อใส่ปีใหม่ใกล้มาแล้วเนาะครับเนาะ เออถือหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกัน
ผู้ ผู้ไปซื้อปากเขาจะไปซื้อกรมพระว่า เอาขึ้นมาให้มันอันมันเต็ม
ครับ ครับผม เอาสุดท้าย
โอ้มันอ่ะมันเต็มดิ
ท้ายสุดโปรแกรมก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ
กรมพระว่า ฝากไปกินหกหนึ่ง
ครับ อ่าบอปูสี่หกหนึ่ง
บนลังผู้ฝากไป
โอ้ครับ
เอาขึ้นมาบ่ได้ <laughs> อัน
บ่ได้อัน
ครับผม
<laughs> อ้าว ปูเป็นแต่หัว
โอ้ยยันเถอะเนาะฉันบอก
เอออารมณ์ดีเด้อปูก็ได้ สุกๆกันมากันเด้อเอฟ
ยันแห้ง
ซี
ยันแห้งวะ
ย่านย่างที่ปู
ได้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม